สวัสดีครับอยู่ผม S Kamddee นะครับผมคือมีคนถามกันมาเยอะว่าที่ชูดของภาค Metal Fight กับภาค Burst ใช้ด้วยกันได้ไหมหรือ Beyblade ภาค Burst เนี่ยใช้ที่ชูดนี้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยบอกตามตรงเลยนะครับผมว่าที่ชูด Metal Fight กับที่ชูดภาค Burst เนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะผมเพราะว่าเป็นเบโคลาเจนกันแล้วก็สังเกตได้ว่าเกลียวหมุนของเขาเนี่ยจะต่างกันเห็นไหมนี่ของภาค Metal จะเป็นแบบเกลียวตะขอแต่ส่วนของภาค Burst จะเป็นแบบเรียบๆนะผมเป็นแนวเหลี่ยมๆหน่อยอะไรประมาณนั้นแต่จะมีตุ่มๆตรงนี้เป็นแกนล็อกแทนนะครับผมแค่นี้ก็ต่างกันมากแล้วนะผมส่วนเรื่องดีไซน์ก็แล้วแต่รุ่นนะครับผมเพราะว่าที่ชุดเนี่ยมันมีออกมาหลายรุ่นมากเลยนะผมดีไซน์อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะผมก็ต่างกันเห็นไหมขนาดที่ใส่ด้ามจับเนี่ยยังต่างกันเลยเห็นไหม นี่อันนี้จะใหญ่กว่านะครับผมอันนี้จะใหญ่กว่า อันนี้จะรูเล็กจะเล็กกว่าปะนี่ปะรูจะเล็กกว่า ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วเรามาดู Beyblade กันแค่ล็อกของ Beyblade เนี่ยก็ต่างกันมากแล้วนะผมเพราะว่าภาค Metal Fight รูล็อกกับที่ชุดเนี่ยเขาจะรูเล็กๆหน่อยนะผมแต่ในส่วนของภาค Burst เนี่ยรูเขาจะออกกว้างหน่อยนะผมไหม แค่รูก็ต่างกันมากแล้วเห็นไหมแค่รูก็ต่างกันมากแล้วนะผมโอเค เดี๋ยวเราเอามาลองใส่ที่ชุดกันนะผมเริ่มจากภาค Metal Fight เนาะโอเคภาค Metal Fight ก็ใส่อย่างนี้เลยไหมเกี่ยวล็อกเขา ปึ๊บได้ ใส่ได้ต่อไปเป็นภาค Burst ภาค Burst ก็ ใส่ได้นะผมนี่ปะจะเห็นได้ว่า2อันนี้จะล็อกกันได้นะผมโอเคคราวนี้ผมจะมาลองใส่ที่ชูดสลับภาคกันผมจะเอาที่ชูด Metal Fight ใส่กับภาค Burst แล้วก็ผมจะเอา ที่ชูด Burst ใส่กับภาค Metal Fight นะครับผมโอเคไปดูกันว่าจะเป็นไงนะครับผมไปดูกันเลยอันแรกก็ผมจะลองเอาของ Burst เนี่ยใส่กับ Metal Fight นะครับผมดูสิครับว่าจะเป็นไง ใส่โอ้โห รูแคบมากใส่ไม่เข้าเห็นไหมเห็นไหมมันใส่ไม่เข้าใส่ไม่เข้าก็คือ ใส่ไม่เข้าฮะเห็นไหมใส่ไม่เข้า ใส่ไม่เข้าเลยใส่ไม่เข้าเลยนะผม ต่อไปมาดูที่ชุด Metal กับ Burst บ้างนะผมโอเค ใส่ไม่เข้าเหมือนกันนะผมคือ อันนี้มันใหญ่ไปนะผมใหญ่ไปเห็นปะ ตรงชิปเขาเนี่ยใหญ่ไปนะผม นี่เห็นปะใส่ไม่ได้ ภาค Metal ก็เล็กไปนะผมใส่ไม่ได้เหมือนเดิมอ๋อสรุปเนาะที่ชุดภาค Metal ใส่กับภาค Burst ไม่ได้นะผมก็เอาจริงๆอ่ะตั้งแต่ภาคมังกรฟ้าภาค Burst ภาค Metal เนาะใส่ด้วยกันไม่ได้หมดเลยเพราะว่าที่ชุดเขาเนี่ยออกแบบมาคนละอย่างกันก็คือแต่ละ gen เนี่ยล็อกมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็ที่ชุดรูปร่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยก็คือใส่ไม่ได้นะครับผมก็เล่นตาม gen เนาะ gen Metal ก็ใช้ที่ชุด Metal gen Burst ก็ใช้ที่ชุด Burst นะครับผมมันไม่เหมือนกันอะ <laughs> ดีไซน์มันออกมาแค่ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็คือเอางี้นะดูจากฟันนะ แค่ฟันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับ